จะพาไปดูฮะนาข้าวเป็นขั้นบันได
โอ้โฮ
เขาบอกแบบนี้ฮะต้องดูนะถ้าชอบแบบว่าแสงสวยๆก็ต้องอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ เออ อา
เอาทุ่งข้าวแบบเขียวขจีก็ต้องอีกเดือนหนึ่ง
โอ้โฮ
หรือว่าจะเอาเหลืองอลามสีทองก็ต้องอีกเดือนหนึ่ง
เออ คือมาได้ทั้งปี
มาได้ทั้งปีฮะแต่ที่แน่ๆฮะ
โอ้โฮ อ้าวสวยจริง ๆอะ
ดูภาพมุมสูงกันไปก่อนครับแบบนี้เป็นไงฮะ
เออ โอ้โฮ สวย
เหมาะแก่การเซลฟี่ไหม่
ใช
อ่านี่คุณคิดเลยถ้าคุณไปสถานที่แห่งนี้ฮะจะถ่ายช็อตไหน
ต้องเตรียมท่ารอไว้เลยเพราะว่าสวยจริง
แอคท่าแบบไหนฮะเตรียมไปจากบ้านก่อนนะครับ
ๆเออ
ที่นี่คือนาข้าวขั้นบันไดบ้านป่าปงเปียงตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นที่ตั้งของนาขั้นบันไดที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ครับมีวิวท้องทุ่งนาบนเนินเขาสูงบวกกับวิวเทือกเขาสลับซับซ้อนเกิดขึ้นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามน่าชมในช่วงฤดูฝนแบบนี้อ่ะดูสภาพท้องฟ้าดิฮะโอ้โหนะฮะ
เออฟ้าใสมาก
แล้วก็ปลายฝนต้นหนาวครับเป็นช่วงเหมาะที่นักท่องเที่ยวหลายท่านเนี่ยอยากจะมาสัมผัสอากาศเย็นๆอากาศหนาวๆจูงมือกันมา
อา
มาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวก็ว่ากันไปนะครับ
โรแมนติกนะเออ ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมฮะเป็นช่วงดำนาหากไปในยามแสงอาทิตย์ตกกระทบกับผืนนานะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพสวยงามแบบนี้นะโอ้โหสบายตานะฮะถัดมาครับเดือนต่อไปก็คือเดือนสิงหาคม
อืม ค่ะ
ช่วงเดือนสิงหาคมนี้
เดือนหน้า
เป็นนาเขียวแล้วอ่าใครชอบสีเขียวๆต้องไปช่วงเดือนสิงหาคมครับไปดูความเขียวขจีของนาข้าวไม่ผิดหวังนะฮะและสุดท้ายก็คือเดือนกันยายนฮะเป็นช่วงนาเหลืองก่อนจะเก็บเกี่ยวก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งฮะที่น่าประทับใจนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ เออ คือสาม เดือนนี่ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือนกันนะฮะชอบแบบว่ากำลังหวานข้าวใหม่ๆ
เออ
ก็ไปเดือนกรกฎาคม
กำลังเขียวหรือเหลืองเนาะ
ชอบแบบเขียวขจีก็ไปสิงหาคม
ค่ะ
ชอบแบบเหลืองๆก็ไปเดือนกันยายนนะครับแต่บอกแบบนี้ครับทำใจนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
คนที่จะไปเที่ยวที่นาข้าวบันไดแห่งนี้ฮะไม่มีไฟฟ้าใช้นะอ่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะไม่มีตู้เย็นนะ
ยังไงคะ? อ้าว โอ้โฮ
แต่ว่าทีวีก็ไม่มี
อา
สิ่งที่มีฮะที่พอมีก็คือสัญญาณโทรศัพท์อาจจะมีเป็นบางจุดบางช่วงอ่าแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตอ่ะไปได้ไหมแบบนี้อยู่ได้ไหม
อ๋อ เออ ค่ะ พอไหวค่ะยังมีอินเทอร์เน็ตพอไหวค่ะ
พอไหว มีอินเทอร์เน็ตให้ถ่ายรูปนะฮะ
พอไหวให้อัปลงเออ
ลงในโลกโซเชียลอ่านี่ยังสบายใจนะครับบอกเลยครับบางคนเนี่ยพอไปอยู่ที่นี่ปุ๊บอาจจะดูลำบากนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่พอคุณไปปุ๊บได้สูดบรรยากาศนะฮะสัมผัสอากาศที่เย็นๆ
วิถีชาวบ้านด้วยอะเนาะอืม
แล้วเห็นภาพนะฮะโดยเฉพาะน้องเอ๋ยที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยประมาณ สามพัน ภาพ พอเห็นภาพแบบนี้โอ้โห
มันก็ประทับใจนะเก็บเป็นความทรงจำเนาะ
มันก็เลยทำให้เราแบบหายเหนื่อยนะฮะก็อยากมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งบ้านป่าปงเปียงครับเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าปากากยอนะฮะชาวบ้านที่นี่ใช้พื้นที่เหล่านี้ครับเป็นพื้นที่ทำกินมาหลายรุ่นชั่วอายุคนนะครับปลูกทั้งข้าวข้าวโพดพืชผักต่างๆเอาไว้ประทังชีวิตในครอบครัวนะครับ
อืม
ซึ่งที่แห่งนี้ครับยังมีบ้านพักโฮมสเตย์หรือว่ากระต๊อบริมทุ่งนานะครับให้เลือกพักถึง สิบ หลังด้วยกันอ่า
อา
ใครสนใจนะครับอยากไปเที่ยวอ่าเดือนกรกฎาคมไปดูแสงสัมผัสตอนหว่านข้าวใหม่ๆแบบนี้นะฮะติดต่อไปได้ที่อบต.ช่างเคิ่งฮะที่เบอร์
ค่ะ อา ตอนนี้
ศูนย์ ห้า สาม สี่ แปด ห้า สาม สาม ห้าฮะ
เออ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพอไปจริง ๆ มันสวยนะ แล้วก็บางทีอุปกรณ์ไฟฟ้าหลาย
เออ
ๆ อย่างมันก็ไม่จำเป็นนะ พอมาเห็นธรรมชาติแบบนี้
ครับ
ยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วกัน ไม่งั้นเอยจะซักแห้งเลยนะ
<laughs> ทำไมอะฮะ
หนาวค่ะ หนาวอาบไม่ได้
เอ ออากาศเย็น
อา แต่ว่าก็น่าสนใจเนาะ
คือ ถ้าผ่านขันแรกได้นะฮะเวลาตักน้ำอาบไปนะ
มันคือการวัดใจนะ
ขันสองขันสามเนี่ยมันสบาย
อ๋อ อันนี้ทำมาก่อนใช่ไหม
เออ ทำมาก่อนนะฮะ
อา ช่วงนี้ใครว่างก็ไปกันได้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้นากำลังเพิ่งดำเนาะ สวย ๆ เลยทีเดียว
อืม